นายวันชัยจันทร์พรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดประชุมปฐมนิเทศ โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจ และออกแบบทางหลวง 4 ช่องทางจราจรค่ะ ทางหลวงแนวใหม่ เชื่อมโยงทางหลวงหมายเลข 2 ทางหลวงหมายเลข 222 อุดรธานีบึงกาฬ ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีจุดเริ่มต้นจากอำเภอกุมภวาปี บริเวณกิโลเมตรที่ 423 ทางหลวงหมายเลข 2 ถึงทางหลวง 244 ค่ะ ทางเลี่ยงเมืองบึงกาฬ ระยะทาง 155.531 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ รวม 10 อำเภอ 29 ตำบล 100 หมู่บ้านค่ะ ด้วยแนวคิดแยกการจราจร ใครที่ไม่ต้องการเข้าตัวเมืองค่ะ ให้เลี่ยงมาใช้เส้นทางนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลา รองรับการขยายตัวและเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ โดยปีที่ผ่านมาค่ะ กรมทางหลวงได้มีการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ และได้แนวเส้นทางที่เหมาะสม เบื้องต้นนะคะ ผ่านพื้นที่ 3 จังหวัด 10 อำเภอ 29 ตำบลค่ะ ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็มีแนวเส้นทางผ่านพาด 6 อำเภอค่ะ คืออำเภอกุมภวาปี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม อำเภอทุ่งฝน อำเภอหนองหาน อำเภอพิบูลรักษ์ และอำเภอบ้านดุงค่ะ สำหรับการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะ เป็นการสำรวจและออกแบบรายละเอียดแนวเส้นทางและรูปแบบการพัฒนาโครงการ มีระยะเวลาดำเนินงานค่ะ 15 เดือน โดยการประชุมปฐมนิเทศนะคะ จัดขึ้น 3 เวทีใน 3 จังหวัดค่ะ จากนั้นนะคะจะมีการประชุมกลุ่มย่อย 3 ครั้ง และประชุมสรุปโครงการประมาณเดือนเมษายน 2566 ค่ะ